โอ้ไปได้หมดเลยเว้ยเอาไปน้ำซีเอฟ ไปน้ำสายฝุ่นนี่นะเว้ย แม่งอย่ามาพาเขาปาด แม่ง
Así que dale pum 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 pum, le fuego a mi sazón, son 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 son. Toca el piso con mi bom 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 bom. Espero tu call, vete dame duro. Tú me llamas, nos vamos pa' tu casa.
โอ้ยวันนี้เจอแก๊งเอ็นดูโร่ด้วย นี่นะครับอีก ไม่แน่นะครับผมจะไปสายฝุ่นแล้วนะครับนี่ผมจะไปสายฝุ่นเอ็นดูโร่นะ น่าสนุกมากเลยอ่ะเห็นเขาขี่ขึ้นเขาขึ้นอะไรไปเห็นวิวทิวทัศน์แบบ มันแตกต่างจากทางเรียบเยอะนะฮะ เอ๊ะคล้ายๆ MSX หรือเปล่าเนี่ย <laughs> โอ้ไปได้หมดเลยเว้ยเอาไปน้ำซีเอฟ ไปน้ำสายฝุ่นนี่นะเว้ย แม่งอย่ามาพาเขาปาด แม่ง โอ้บ่ไปน้ำดอกเว้ย สุดยอด แก้วแต่ละคัน